เมื่อกี้ท่านนายกมีสุดาก็มีการคุยกับแขวงทางของเทพารักษ์นะครับ ก็ในเรื่องของการเขาเรียกว่า การที่จะดูแลเรื่องของปัญหาขยะ แขวงทางหลวงเทพารักษ์เนี่ยก็จะมีการทำป้ายมาเตือนก่อนนะป้ายเตือนว่าตรงนี้ห้ามทิ้งขยะมีโทษปรับผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนทางอบตก็จะไปดูในส่วนของ ทีมเทศกิจที่จัดเก็บขยะนะครับ แล้วก็สาธารณสุขที่จัดเก็บขยะพวกนี้ ร่วมมือกันนะครับ
ก่อนหน้านั้นที่เรา
ก็วันนี้
เชิญนายกไปดูที่รอบทิ้งขยะ สัปดาห์ก่อนมั้ง
ครับ
อันนั้นเป็นยังไง
อ๋อก็ตอนนี้กำลังด้านหลังเนาะกำลังมีหารือเกี่ยวกับเรื่องของ ตรงพื้นที่ตรงนั้นเรียกว่าซอยหลังโรงพยาบาลบางนา 5นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครับท่านสุนทรปานแสงทองนะครับ ก็ได้มาลงพื้นที่ดูด้วยตัวเองแหละนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ลักลอบทิ้งขยะนะครับ แล้วก็ลักลอบเผาทำลายขยะนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันจะติดกับหมู่บ้านทาวน์พัฒน์ด้วยหลังกำแพงหมู่บ้านเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านร้องเรียนกันมาค่อนข้างบ่อยนะครับผม ซึ่งทางอบตเนี่ยก็มีการเข้าไปจัดเก็บขยะมีการไปทำป้ายเตือนนะครับ แล้วก็มีการสมมุติว่าเวลามีเหตุเพลิงไหม้เนี่ยก็เข้าไปดูแลอย่างทันท่วงทีแต่ว่าปัญหาตรงนี้ก็คือตรงเส้นหลังโรงพยาบาลบางนา 5ครับมันเป็นเส้นของเอกชนนะครับ ก็ ตอนนี้ทางอบตก็เขากำลังดูอยู่ว่าเขาจะเข้าไปทำยังไงได้บ้างนะครับ
คนที่เขามาทิ้งเรารู้ตัวเรารู้ คนที่มาทิ้งใช่ไหมครับ
มันคนที่มาทิ้งเนี่ย
หลากหลายเนาะ
หลากหลายแต่คิดว่าคนที่รู้เส้นทางนั้นก็น่าจะไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
หลากหลาย ดังนั้นถ้าเรารู้นี่เราอาจจะทำหนังสือแจ้งเตือนอะไรได้ใช่ไหม
จริงๆก็มันมีป้ายแจ้งเตือนอยู่แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ จริงๆพวกลักลอบทิ้งขยะนี่มันก็ผิดกฎหมายเนาะครับพวกความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับ ดีครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือสิ่งที่ทาง ภาครัฐทำเนี่ยก็คือได้แต่เข้าไปจัดการเป็นครั้งๆทิ้งก็เข้าไปเก็บเผาก็เข้าไปดับไฟ ตั้งป้ายเตือนก็แล้วนะตั้งป้ายเตือนป้ายห้ามก็แล้วนะฮะ
สุดท้ายจะแค่หน่วยงานรัฐก็ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าพวกเราที่เป็นประชาชนนะคะพวกเราก็ต้องควรร่วมกันสร้างจิตสำนึกด้วยค่ะ ในการที่เราเห็นป้ายเตือนหรือว่าเรารู้ว่าตรงนี้ไม่ควรทิ้งเนี้ยค่ะ เราช่วยกันเพราะว่าเราเชื่อว่าเราอยากให้บ้านเราที่เราอยู่เนาะละแวกบ้านเราอะค่ะ หรือว่าละแวกเพื่อนบ้านเราอะค่ะ มันน่าอยู่นะคะ แม้กระทั่งแนวละแวกบ้านเราเองเราก็ไม่อยากอยู่ที่แบบว่ามีกลิ่นขยะหรือว่ามีขยะหรือมีไฟเผาไหม้โดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเนาะเพราะฉะนั้นนอกจากทางหน่วยงานส่วนหนึ่งแล้ว ทางภาครัฐส่วนหนึ่งแล้ว พวกเราทีมงานเข้ามาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนที่เป็นประชาชนค่ะ เรามาร่วมกัน สร้างแคมเปญนี้ต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็จะได้อยู่ในสังคมที่ปลอดภัยแล้วก็สะอาดไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวมีสรุปภารกิจวันนี้ไหมครับ
นี่ครับ
ค่ะ
ก็ร่วมกันเป็นหูเป็นตาแหละ นะครับอันนี้น่าจะมีเหตุไฟไหม้พอดี
มาแล้วเหตุเพลิงไหม้
คุณอบต.บางพลีใหญ่นะครับแล้วก็ทีมงานอาสาสมัครแล้วก็ ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดร่วมแคมเปญไปกับเรานะครับผม แล้วก็นอกจากที่กล่าวมาก็ยังมีทีมงานของผู้ช่วยสสนะครับทีมงานของสอบจ.พรรคประชาชนสมุทรปราการนะครับที่ร่วมจัดทำแคมเปญนะครับบางพลี Tomorrow นะครับสร้างบางพลีในวันพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะครับร่วมกันทวงคืนทัศนียภาพทำเมืองให้สะอาดทำเมืองให้ปลอดภัยไปด้วยกันครับ อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์แฮชแท็กตรงนี้กันเข้าไป
ถ้าเจอปัญหานี้เหมือนกันนะคะ ช่วยกันแชร์ค่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นรณรงค์แคมเปญที่จะช่วยให้พวกเรานะคะ ได้ทางเท้าที่สวยงามคืนมา เห็นปัญหาเหมือนกันแชร์ออกไปไกลๆค่ะ #Tomorrow.